อัปเดตล่าสุดค่ำวันนี้ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประกาศเตือนฉบับสุดท้าย และเตือนพื้นที่เสี่ยงภัย พื้นที่สีแดงสีเหลืองฝนตกหนักค่ำคืนวันนี้จนถึงวันพรุ่งนี้ ฝนยังตกฉ่ำทั่วไทย แนวโน้มปริมาณฝนจะลดลงในวันที่เท่าไหร่ รอแล้วที่จะให้ฝนหยุดตก ติดตามรายละเอียดได้ที่คลิปนี้เลยค่ะ
แมวสุขสันต์ทันข่าวขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ให้กำลังใจ และหากเห็นคลิปนี้มีประโยชน์กดแชร์ให้พี่น้องท่านอื่นได้ทราบ พลาดไม่ได้ กดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊ง แจ้งเตือน เลือกทั้งหมด เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจากแมวสุขสันต์ทันข่าว ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับแมวสุขสันต์ทันข่าวรายงานสภาพอากาศกราบขอบคุณแฟนข่าวทุกท่านที่ส่งคอมเมนต์มาใต้คลิปวันนี้สภาพอากาศเป็นอย่างไรกันบ้างแลกเปลี่ยนสภาพอากาศใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะขอบคุณล่วงหน้าค่ะ ค่ำของวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ยังมีพื้นที่เสี่ยงภัยเป็นพื้นที่สีแดงสีเหลืองอยู่ค่ะในวันนี้ค่ำคืนยังมีฝนตกฉ่ำไปจนถึงพรุ่งนี้ช่วงเช้าพื้นที่สีแดงเกิดขึ้นทั้งหมด สาม ภาคด้วยกันกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเตือนฝนตกหนักถึงหนักมากในบริเวณดังกล่าวและพื้นที่สีเหลืองฝนตกหนัก เหนืออีสานกลางตะวันออกและภาคใต้ยังมีพื้นที่เสี่ยงภัยอยู่ค่ะบริเวณภาคเหนือพื้นที่สีแดงเกิดขึ้นบริเวณด้านหน้าเทือกเขาตกหนักถึงหนักมากจากที่แอดมินได้นำข้อมูลมาฝากพี่น้องทุกท่านก่อนล่วงหน้าประมาณ ห้า วันว่าบริเวณภาคเหนือเตรียมรับมือกันด้วยเพราะใกล้กับพายุค่ะฝนจะตกแช่ตกนานอาจเกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากวันนี้พื้นที่สีแดงเกิดขึ้นที่แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่และตาก สาม จังหวัดส่วนพื้นที่สีเหลืองฝนตกหนักเชียงราย ลำพูน ลำปาง แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ค่ะ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือวันนี้ฝนตกหนักเป็นพื้นที่สีเหลืองทั้งหมดตามประกาศเตือนดังนี้ค่ะภาคตะวันออกเฉียงเหนือพื้นที่สีเหลืองฝนตกหนักจังหวัดเลย หนองคาย หนองบัวลำพู อุดรธานี บึงกาฬ สกลนคร นครพนม ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ชัยภูมิ มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา และอุบลราชธานีค่ะ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝนปล่อยได้แก่ บุรีรัมย์ สุรินทร์ และศรีสะเกษค่ะภาคกลางพื้นที่สีแดงฝนตกหนักถึงหนักมากคือกาญจนบุรีและราชบุรีเป็นพื้นที่สีแดง พื้นที่สีเหลืองฝนตกหนักเริ่มตั้งแต่นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง สุพรรณบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา นครปฐม สมุทรสงคราม สมุทรสาคร ปทุมธานี นนทบุรี กรุงเทพมหานคร และสมุทรปราการค่ะ ส่วนภาคตะวันออกยังมีพื้นที่สีแดงด้านรับลมมรสุมคือจังหวัดจันทบุรีและจังหวัดตราดเป็นพื้นที่สีแดง พื้นที่สีเหลืองได้แก่จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี และจังหวัดระยอง ภาคใต้เป็นพื้นที่สีเหลืองฝนตกหนักทั้งภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยตอนบนและภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามัน จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร พังงา ระนอง ส่วนจังหวัดอื่นๆไม่อยู่ในประกาศเตือนก็มีฝนปรอยเกิดขึ้นบางแห่งค่ะ ปริมาณฝนที่เป็นอัตราร้อยละ พื้นที่ใดเกินกว่าร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ขึ้นไปจะมีฝนกระจายตัวได้ดี และหากเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เกือบทุกจังหวัดของภาคดังกล่าวจะมีฝนค่อนข้างหนักค่ะ บริเวณภาคเหนือค่ำคืนวันนี้จนถึงวันพรุ่งนี้ วันที่ ยี่สิบเจ็ด จนถึง ยี่สิบแปด พฤษภาคม มีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละแปดสิบของพื้นที่ค่ะ จะมีฝนตกหนักถึงหนักมาก ในจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย ตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ส่วนใหญ่จะอยู่ฝั่งตะวันตกใกล้กับพายุค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดพรุ่งนี้ช่วงเช้าประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส และสูงสุดประมาณ ยี่สิบแปดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ลมค่อนข้างแปรปรวน มีทั้งลมใต้ ลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดสอบกับลมตะวันตกเฉียงใต้ พัดด้วยความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะมีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่เกิดฝนตกหนักบางแห่ง ได้แก่จังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุดพรุ่งนี้ช่วงเช้าอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส และสูงสุดช่วงกลางวันประมาณ ยี่สิบแปดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดด้วยความเร็วประมาณ สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิช่วงกลางวันยังเย็นสบายเนื่องจากมีความชื้น และมีฝนเกิดขึ้นโปรยปลายกันเกือบทุกพื้นที่ ภาคกลาง มีฝนฟ้าคะนองอยู่ที่ร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่เกิดฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ได้แก่นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสาคร และสมุทรสงคราม อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส สูงสุดอยู่ที่ สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส โดยลมตะวันตกเฉียงใต้ พัดด้วยความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละแปดสิบของพื้นที่ โดยจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ในจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ พัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองอาจมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย เกิดฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละหกสิบของพื้นที่ โดยจะมีฝนตกหนักบางแห่ง ได้แก่เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ และชุมพร อุณหภูมิต่ำสุดพรุ่งนี้ช่วงเช้าประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส และสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส โดยลมตะวันตกเฉียงใต้ พัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ หนึ่ง เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามันมีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละหกสิบของพื้นที่ โดยจะมีฝนตกหนักบางแห่ง สองจังหวัดได้แก่ระนองและพังงา อุณหภูมิต่ำสุดพรุ่งนี้ช่วงเช้าประมาณ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส และสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดพังงาขึ้นมามีลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ สอง เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองจะมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตลงไปมีลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ เกิดฝนตกหนักได้บางแห่ง ซึ่งอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ พัดด้วยความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง บริเวณประเทศไทยยังมีโอกาสเกิดฝนตกหนักถึงหนักมากตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงประมาณวันที่ สามสิบ พฤษภาคม เนื่องจากหย่อมความกดอากาศต่ำที่อยู่บริเวณอ่าวเบงกอลตอนบน ส่งผลให้ลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้พัดเข้าปกคลุมประเทศไทย นำพาความชื้นจากทะเลจีนใต้และอ่าวไทยเข้าปกคลุมประเทศไทย ประกอบกับลมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดแรงจะพัดขึ้นไปปกคลุมบริเวณตอนบนของไทยด้วย ภาคเหนือพื้นที่เฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก แม่น้ำสายหลักจากเทือกเขาบริเวณประเทศเมียนมาเข้าสู่ประเทศไทยด้วย จะทำให้เกิดฝนตกหนักพื้นที่อ่อนไหว แม่ฮ่องสอน เชียงราย เชียงใหม่ ตาก น่าน แพร่ เตรียมรับมือ รวมทั้งพะเยาด้วยค่ะ กราบขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ภาคเหนือ ทั้งพะเยาเชียงใหม่แจ้งมาว่าเริ่มมีฝนมากขึ้นและอาจมีน้ำท่วมกันแล้วบางแห่งค่ะ ตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมเป็นต้นไปจนถึงต้นเดือนมิถุนายน ฝนฟ้าคะนองจะลดลงเหลือเพียงร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่ พื้นที่ใดที่มีฝนร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่จะมากกว่าในช่วงฤดูร้อนและมีความชื้นค่อนข้างมากด้วยค่ะ ดูแลสุขภาพกันด้วยอากาศเย็นอากาศชื้นค่ะ อัปเดตภาพถ่ายดาวเทียมฮิมาริช่วงเย็นจนถึงค่ำวันนี้เริ่มมีสัญญาณการก่อตัวของกลุ่มเมฆฝนตกหนักในจังหวัดแม่ฮ่องสอน อำเภอปางมะผ้า อำเภอแม่ฮ่องสอน อำเภอปาย จังหวัดพะเยา อำเภอเชียงคำ ภูซาง อำเภอปงเชียงม่วน จังหวัดแพร่ อำเภอเมืองแพร่ อำเภอเด่นชัย อำเภอร้องกวาง จังหวัดอุตรดิตถ์ อำเภอเมืองอุตรดิตถ์ ท่าปลาน้ำปาด ฟากท่า จังหวัดพิษณุโลก อำเภอชาติตระการ อำเภอวัดโบสถ์ อำเภอนครไทย อำเภอเมืองพิษณุโลก จังหวัดลำปาง ตั้งแต่อำเภอเถิน อำเภอสบปราบ อำเภอเกาะคา อำเภอแม่พริก จังหวัดตาก อำเภอเมืองตาก อำเภอวังเจ้า อำเภอพบพระ อำเภอแม่สอด กำแพงเพชร อำเภอเมืองกำแพงเพชร พรานกระต่าย โกสัมพีนคร ฝนหนักมากที่สุดค่ะ พื้นที่สีแดง ส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ เขาค้อ วังโป่งชนแดน
ส่วนพื้นที่อื่นเป็นฝนบางเบา ภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝนตกหนัก จะอยู่ที่อำเภอภูเรือ อำเภอเมืองเลย อำเภอท่าลี่ อำเภอวังสะพุง จังหวัดขอนแก่น อยู่ที่อำเภอภูผาม่าน จังหวัดชัยภูมิ อำเภอเมืองชัยภูมิ อำเภอจตุรัส อำเภอบ้านเข้า จังหวัดนครราชสีมา โนนสูง พิมาย โนนไทย อำเภอเมืองนครราชสีมา โชคชัย วังน้ำเขียว คอนบุรี หนองบุญมาก จังหวัดร้อยเอ็ด อำเภอเมืองร้อยเอ็ด สุวรรณภูมิ จังหาร จตุรพักษ์พิมาน จังหวัดกาฬสินธุ์ อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ กำมะลาไสย ยางตลาด จังหวัดมหาสารคาม อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย นาเชือก กุดรัง จังหวัดศรีสะเกษ อำเภอขุขันธ์ ปรางกู่ จังหวัดสุรินทร์ อำเภอสังขะ ศรีสะเกษ อำเภอกันทรลักษ์ ขุนหาญ อุบลราชธานี อำเภอโขงเจียม ภาคกลาง ฝนตกหนักวันนี้ พื้นที่สีแดงเกิดขึ้นในจังหวัดนครสวรรค์ อำเภอแม่วง อำเภอลาดยาว จังหวัดอุทัยธานี อำเภอลานสัก อำเภอสว่างอารมณ์ทับทัน จังหวัดชัยนาท อำเภอหันคา อำเภอเนินขาม จังหวัดสุพรรณบุรี อำเภอด่านช้าง หนองหญ้าปล้อง อู่ทอง จังหวัดกาญจนบุรี อำเภอทองผาภูมิ ไทรโยค อำเภอเมืองกาญจนบุรี ด่านมะขามเตี้ย จังหวัดราชบุรี อำเภอจอมบึง สวนผึ้ง จังหวัดลพบุรี อำเภอสะโบด ลำสนธิ โคกสำโรง อำเภอพัฒนานิคม จังหวัดสระบุรี อำเภอเมืองสระบุรี อำเภอวิหารแดง ภาคตะวันออกฝนตกหนัก อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายก องครักษ์ จังหวัดปราจีนบุรี อำเภอประจันตคาม อำเภอนาดี อำเภอศรีมหาโพธิ์ จังหวัดฉะเชิงเทรา อำเภอพนมสารคาม อำเภอแปลงยาว สนามชัยเขต จังหวัดชลบุรีเป็นฝนเล็กน้อย จันทบุรี อำเภอสอยดาว อำเภอโป่งน้ำร้อน จังหวัดสระแก้ว อำเภอวัฒนานคร โคกสูง อำเภอเมืองสระแก้ว จังหวัดตราด ท้องฟ้าโปร่ง ภาพถ่ายดาวเทียมภาคใต้พบกลุ่มฝนได้เล็กน้อยที่สุราษฎร์ธานี อำเภอเมือง อำเภอพุนพิน อำเภอพนม อำเภอเคียนซา จังหวัดระนอง อำเภอเมืองระนอง ละอุ่น สุขสำราญ จังหวัดพังงา อำเภอเมืองพังงา คุระบุรี ตะกั่วป่า ตะกั่วทุ่ง จังหวัดตรัง อำเภอเมืองตรัง อำเภอสิเกา จังหวัดพัทลุง อำเภอเมืองพัทลุง เขาชัยสน บางแก้ว ตะโหมด ป่าพยอม จังหวัดยะลา อำเภอเมืองยะลา ยะหา กาบัง ฝนตกได้เล็กน้อยจากภาพถ่ายดาวเทียม วันนี้ช่วงค่ำคืนจะมีฝนตกหนักบริเวณตอนบนของไทย คือจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ตาก พื้นที่ที่เฝ้าระวัง และอำเภอปัว อำเภอเมืองน่าน อำเภอเชียงคำ อำเภอเชียงกลาง จะมีฝนตกหนัก เนื่องจากรัศมีของหย่อมความกดอากาศต่ำ จะทำให้ลมตะวันตกเฉียงใต้พัดเข้าปกคลุมที่ภาคเหนือตอนบนมีกำลังแรงขึ้น คาดว่าหย่อมความกดอากาศต่ำนี้จะเคลื่อนขึ้นฝั่งในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม ส่วนในช่วงนี้ยังมีฝนเกิดขึ้นจากลมตะวันตกเฉียงใต้และลมฝ่ายตะวันออกพัดเข้ามาปกคลุมประเทศไทยด้วย โอกาสเกิดฝนจึงจะกระจายตัวได้ดีระหว่างวันที่ ยี่สิบ
แปดถึงสามสิบ พฤษภาคม หลังจากนั้นในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม พายุจะอ่อนกำลังลงและเคลื่อนขึ้นฝั่ง ประเทศไทยจะมีลมตะวันตกเฉียงใต้ พัดกำลังอ่อนลง พัดเข้าปกคลุมประเทศไทยทั้งภาคใต้ตอนบน ภาคกลาง ภาคตะวันออก ภาคเหนือด้านหน้าเทือกเขาและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ยังมีโอกาสเกิดฝนในช่วงต้นเดือนมิถุนายน จนถึงประมาณวันที่ ห้า แต่เป็นฝนเล็กน้อยจนถึงปานกลาง ยังไม่มีฝนหนักในช่วงสัปดาห์หน้า วันที่ หนึ่งถึงห้า มิถุนายน ปริมาณฝนยังอยู่ในเกณฑ์เล็กน้อยจนถึงปานกลางและลมตะวันตกเฉียงใต้ พัดเข้าปกคลุมประเทศไทยมีกำลังอ่อนลง ร่องมรสุมได้เคลื่อนขึ้นไปปกคลุมที่เมียนมาเวียดนาม ในวันที่ หก มิถุนายน บริเวณประเทศไทยจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำจากความร้อนปกคลุมในระยะแรก หลังจากนั้น ลมตะวันตกเฉียงใต้จะพัดแรงเข้าปกคลุมที่ภาคใต้ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกใกล้กับแนวชายฝั่ง ฝนจะตกหนัก ร่องมรสุมจะเคลื่อนลงมาปกคลุมประเทศไทยอีกครั้ง จับตา หย่อมความกดอากาศต่ำในทะเลจีนใต้ จะเคลื่อนเข้าสู่บริเวณอ่าวตังเกีย ทำให้เกิดร่องมรสุมปกคลุมประเทศไทย ทั้งนี้จะมีหย่อมความกดอากาศต่ำซึ่งเป็นแนวร่องมรสุมระหว่างหย่อมความกดอากาศต่ำฝั่งตะวันออกคือในทะเลจีนใต้ตอนบน และหย่อมความกดอากาศต่ำที่อยู่บริเวณอ่าวมาตาบัน จะทำให้เกิดแนวร่องมรสุมปกคลุมตั้งแต่ภาคกลาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคใต้ตอนบน ภาคตะวันออก รวมทั้งภาคเหนือตอนล่าง ฝนจะตกยาวๆในช่วงวันที่ หก จนถึง สิบ มิถุนายนค่ะ อัปเดตปริมาณฝนสะสมจากโมเดลของ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ บริเวณภาคเหนือ เปิดพื้นที่ฝนตกหนักประมาณ สิบเก้า นาฬิกา จะมีฝนตกหนักอยู่ที่เชียงราย อำเภอเมืองเชียงราย อำเภอแม่สาย อำเภอแม่จัน อำเภอป่าแดด อำเภอแม่ลาว อำเภอพาน อำเภอแม่สวยและเวียงป่าเป้า เตรียมรับมือส่วนจังหวัดเชียงใหม่ จะมีฝนตกหนักฝั่งตะวันออกของจังหวัดเชียงใหม่ อำเภอพร้าว อำเภอสันทราย ดอยสะเก็ด อำเภอเมืองเชียงใหม่ อำเภอแม่ออน อำเภอสันกำแพงและสารภี แม่ฮ่องสอน ยิ่งดึกยิ่งมีฝนตกหนักด้านหน้าเทือกเขา ตั้งแต่อำเภอขุนยวม แม่ลาน้อย อำเภอแม่เสรียง จนถึงอำเภอสบเมย จังหวัดน่านจะมีฝนตกหนักในช่วงประมาณ สิบเก้า นาฬิกาไปจนถึง ยี่สิบสอง นาฬิกา ที่อำเภอปัว อำเภอบ่อเกลือ ท่าวังผา สันติสุข ภูเพียง แม่จริม อำเภอเมืองน่าน อำเภอเวียงสา นาน้อยและนาหมื่น โดยตอนล่างของจังหวัดน่านจะมีฝนบางเบา ฝนตกหนักจะอยู่ที่อำเภอปัว อำเภอบ่อเกลือสันติสุข ภูเพียง และแม่จริมค่ะ อุตรดิตถ์จะมีฝนตกหนักที่อำเภอเมืองอุตรดิตถ์ อำเภอน้ำปาด อำเภอทองแสนขัน ฝนจะตกหนักส่วนจังหวัดพิษณุโลกประมาณ สิบเก้า นาฬิกาจนถึง ยี่สิบสอง นาฬิกา จะมีฝนที่วัดโบสถ์ พรหมพิราม อำเภอเมืองพิษณุโลก อำเภอเนินมะปราง จังหวัดตากจะมีฝนได้เพียงเล็กน้อยด้านหน้าเทือกเขาในค่ำคืนวันนี้ค่ะ เนื่องจากจังหวัดตากพื้นที่ที่มีลมแปรปรวนค่ะ ลมฝ่ายตะวันตกพัดผ่านบริเวณประเทศเมียนมา จังหวัดตากจึงมีฝนได้เล็กน้อยตั้งแต่อำเภอท่าสองยาง อำเภอแม่ระมาด ส่วนตั้งแต่แม่สอดอุ้มผาง พบพระจะมีฝนน้อยค่ะ ช่วงค่ำคืนบริเวณภาคเหนือช่วง สิบเก้านาฬิกาไปจนถึง ยี่สิบสองนาฬิกาฝนที่ตกหนักมากที่สุดจะอยู่ในจังหวัดเชียงราย ตั้งแต่อำเภอเมืองเชียงรายไปจนถึงอำเภอเชียงแสน อำเภอเวียงแก่น อำเภอแม่สาย เวียงเชียงรุ้ง เวียงชัย พญาเมงราย ขุนตาล และอำเภอเทิง ส่วนจังหวัดน่านจะมีฝนเกิดขึ้นที่อำเภอปัว อำเภอบ่อเกลือ อำเภอแม่จริม อำเภอเมืองน่าน อำเภอภูเพียง อำเภอเวียงสาฝนจะตกหนักฝั่งตะวันออกของจังหวัดน่าน ส่วนตอนบนใกล้กับสปป.ลาว เช่นเฉลิมพระเกียรติทุ่งช้าง สองแควนั้นมีฝนน้อยค่ะ จังหวัดลำปางจะมีฝนตกหนักที่อำเภองาว อำเภอแม่เมาะ อำเภอแจ้ห่ม และอำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลก เพชรบูรณ์จะมีฝนเล็กน้อยค่ะ ช่วงประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกาจนถึง ศูนย์นาฬิกายังมีฝนที่บริเวณภาคเหนือ เข้าสู่ช่วงเช้า จังหวัดแม่ฮ่องสอนเตรียมรับมือ พื้นที่สีแดงเนื่องจากมีทิศทางของลมแปรปรวน มีลมตะวันตกเฉียงใต้พัดสอบกับลมตะวันออกเฉียงใต้ อำเภอแม่ฮ่องสอน อำเภอขุนยวม ระวังฝนตกหนักน้ำท่วมฉับพลันเนื่องจากในเมียนมาฝนตกหนักค่ะ จังหวัดอุตรดิตถ์ยังมีฝนตกต่อเนื่อง ส่วนจังหวัดตาก สุโขทัยจะมีฝนได้เล็กน้อย โดยเริ่มตั้งแต่ประมาณหนึ่งนาฬิกาที่สุโขทัย อำเภอสวรรคโลก ศรีสำโรง ศรีนคร อำเภอเมืองสุโขทัย บ้านด่านลานหอยค่ะ ส่วนจังหวัดตาก อำเภอเมืองตาก อำเภอวังเจ้า จังหวัดกำแพงเพชร อำเภอพรานกระต่าย โกสัมพีนคร อำเภอเมืองกำแพงเพชร ฝนจะตกในบริเวณดังกล่าวช่วงเช้าๆของวันพรุ่งนี้ค่ะ วันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม บริเวณภาคเหนือยังมีฝนกระจายตัวได้ดี ตกจนถึงจังหวัดพิจิตร พิษณุโลก เพชรบูรณ์ ค่ำคืนของวันที่ ยี่สิบเจ็ด จนถึงวันที่ ยี่สิบแปด ฝนยังตกที่ภาคเหนือตอนล่างอย่างต่อเนื่อง พี่น้องพิจิตร สุโขทัย ตาก กำแพงเพชร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ รับมือกันด้วยค่ะ อุตรดิตถ์ ระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะบริเวณด้านหน้าเทือกเขาค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ำคืนวันนี้จะมีฝนตกหนัก ด้านหน้าเทือกเขาในจังหวัดเลย หนองบัวลำพู อุดรธานี ขอนแก่น ชัยภูมิ ยโสธร ร้อยเอ็ด ศรีสะเกษ มุกดาหาร โดยจังหวัดเลยจะมีฝนกระจายตัวตั้งแต่อำเภอเมืองเลย ท่าลี่เชียงคาน ปากชม นาด้วง อำเภอเมืองเลย อำเภอเอราวัณ ผาขาว ส่วนจังหวัดหนองบัวลำพูทั้งจังหวัดจะมีฝนเกิดขึ้นตั้งแต่ตอนบน สุวรรณคูหา นาวัง นากลาง อำเภอเมืองหนองบัวลำพู ศรีบุญเรืองและโนนสังเป็นฝนบางเบาค่ะ ส่วนจังหวัดอุดรธานีฝั่งตะวันตกจะมีฝนกันได้เล็กน้อยค่ะ เริ่มตั้งแต่นายูงน้ำโสมบ้านผือกุดจับ หนองวัวซอ จังหวัดขอนแก่นฝั่งตะวันตก ตั้งแต่อำเภอภูผาม่านชุมแพ สีชมพูเวียงเก่า หนองนาคำภูเวียง หนองเรือ มีฝนเกิดขึ้นค่ะ และฝนตกหนักจะอยู่ที่อำเภอบ้านไผ่ อำเภอมัญจาคีรีพระยืน บ้านฝาง บ้านแฮด โคกโพชัย ชนบท แวงน้อย แวงใหญ่ อำเภอโพนค่ะ ยิ่งดึกยิ่งมีฝนตกหนัก ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาจะมีฝนตกหนักตอนบนของจังหวัดขอนแก่น และจังหวัดหนองบัวลำพู ตอนบนของขอนแก่นจะมีฝนตกหนักเขาสวนกวางอุบลรัตน์น้ำพองกระนวนซำสูงและอำเภอเมืองขอนแก่น ส่วนตอนล่างตั้งแต่บ้านฝางพระยืนมาจนถึงบ้านไผ่เป็นฝนเล็กน้อย จังหวัดมหาสารคามช่วงดึกประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปจะมีฝนบางๆเบาๆฝนน้อยค่ะ ส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดมีฝนตกหนักบางแห่ง จังหวัดกาฬสินธุ์อำเภอเมืองกาฬสินธุ์นามน หนองกรุงศรีสหัสขันธ์จะมีฝนตกค่ะ ส่วนตอนล่างของจังหวัดกาฬสินธุ์มีฝนเล็กน้อย จังหวัดร้อยเอ็ดมีฝนตกหนักโพชัยโพนทองอำเภอเมืองร้อยเอ็ดเสรภูมิ ทุ่งเขาหลวง อาจสามารถ ทวัดบุรี จนถึงอำเภอพนมไพร สุวรรณภูมิเมืองสวง จังหวัดมหาสารคามช่วง ยี่สิบสองนาฬิกามีฝนตกหนักที่พยัคฆภูมิพิสัย จังหวัดนครราชสีมา ช่วง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาจะมีฝนตกหนักอยู่ที่บัวใหญ่ ศรีดา อำเภอคง อำเภอโนนไทย พื้นที่ฝนตกหนักถึงหนักมากเป็นพื้นที่สีเหลือง ได้แก่จังหวัดอำนาจเจริญมุกดาหาร ฝนตกหนักจังหวัดมุกดาหารอำนาจเจริญเกือบทั้งจังหวัด มุกดาหารเริ่มตั้งแต่ว่านใหญ่ อำเภอเมืองมุกดาหาร คำชะอี ดงหลวง หนองสูง นิคมคำสร้อย และตกหนักมากที่สุดคืออำเภอเมืองและอำเภอดอนตาล จังหวัดอำนาจเจริญฝั่งติดกับสปป.ลาว ซึ่งสปป.ลาวฝนตกหนักถึงหนักมากที่แขวงสะหวันนะเขต อำนาจเจริญจะมีฝนตกหนักตั้งแต่ชานุมาน ปทุมราชวงศาเสนางคณิคมพนาและอำเภอเมืองอำนาจเจริญ หลังจากอำเภอเมืองคือหัวตะพานและลืออำนาจจะมีฝนเล็กน้อยค่ะ อำเภอพนามีฝนเล็กน้อยค่ะ จังหวัดอุบลราชธานีตอนบนใกล้กับสปป.ลาวมีฝนตกหนักที่เขมราช นาตาล กุดข้าวปุ้น โพไซตระการพืชผล โพไซมีฝนน้อยค่ะ ส่วนที่โพไซมีฝนน้อยเพียงอำเภอเดียวค่ะ อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานีมีฝนตกหนัก ส่วนที่ใกล้กับชายแดน โขงเจียม สิรินธร บุญทริก นาจรวย น้ำยืน มีฝนบางๆเบาๆค่ะ วันนี้ปริมาณฝนบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เริ่มตกหนักโดยเฉพาะตอนบนในจังหวัดเลย ส่วนหนองคายในช่วงค่ำคืนจะมีฝนได้เล็กน้อยค่ะ บริเวณหนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี หนองบัวลำพู
เลยจะมีฝนประมาณ ยี่สิบนาฬิกาไปจนถึงศูนย์นาฬิกาซึ่งศูนย์นาฬิกาจนถึงสองนาฬิกาจะมีฝนพีคที่สุดเลยค่ะจังหวัดหนองคายมีฝนตกหนักเริ่มตั้งแต่อำเภอเมืองหนองคายโพนพิสัยเฝ้าไร่รัตนวาปีจังหวัดบึงกาฬมีฝนตกหนักอำเภอเมืองบึงกาฬปากคาดโซ่พิสัยและพรเจริญส่วนที่ศรีวิไลลงมาที่อำเภอเซกาบุงคล้าบึงโขงหลวงฝนน้อยรวมทั้งจังหวัดนครพนมฝนน้อยค่ะค่ำคืนนครพนมจะมีฝนเล็กน้อยที่ธาตุพนมนาแกเรณูนครและวังยาง ส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์จังหวัดสกลนครมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ อุดรธานีฝนตกหนักมากใกล้กับจังหวัดหนองคายได้แก่อำเภอสร้างคอมบ้านดุงอำเภอเพ็ญพิบูลรักษ์ทุ่งฝนอำเภอเมืองอุดรธานี ช่วงหนึ่งนาฬิกาจนถึงช่วงเช้าจังหวัดหนองคายฝนกระจายตัวและฝนตกหนักบางแห่งสังคมศรีเชียงใหม่โพตากท่าบ่อสะไครอำเภอเมืองหนองคายโพนพิสัยเฝ้าไร่รัตนวาปีค่ำคืนวันนี้ฝนตกหนักค่ะตกจนถึงช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม ภาคตะวันออกเฉียงเหนือกลุ่มฝนที่จะตกหนักค่ำคืนส่วนใหญ่จะเป็นตอนบนส่วนขอนแก่นมหาสารคามร้อยเอ็ดยโสธรกาฬสินธุ์มุกดาหารนครราชสีมาตอนบนอุบลราชธานีช่วงประมาณ ยี่สิบนาฬิกาถึงศูนย์นาฬิกาจะมีฝนเกิดขึ้นช่วงประมาณ สามนาฬิกาไปจนถึง ห้านาฬิกาฝนจะลดลง ช่วงบ่ายของวันที่ ยี่สิบแปด ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะเหลือฝนเล็กน้อยบางแห่งเท่านั้นค่ะเช่นจังหวัดเลยหนองคายขอนแก่นมหาสารคามร้อยเอ็ดยโสธรสุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีจะมีฝนหนักในวันที่ ยี่สิบแปด ช่วงดึกๆประมาณ ยี่สิบนาฬิกาเป็นต้นไปเนื่องจากลมตะวันตกเฉียงใต้พัดปะทะด้านหน้าเทือกเขาจึงทำให้ตอนบนของไทยในช่วงดึกๆคือภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝนตกหนักหนองคายบึงกาฬสกลนครอุดรธานีนครพนมมุกดาหารกาฬสินธุ์อำนาจเจริญอุบลราชธานีจะมีฝนในช่วงเช้าๆจากร่องมรสุมที่ปกคลุมค่ะ ส่วนภาคกลางในค่ำคืนวันนี้ปริมาณฝนอาจเกิดขึ้นเล็กน้อยที่จังหวัดนครสวรรค์ชุมแสงหนองบัวพื้นที่อื่นๆท้องฟ้าจะเริ่มโปร่งภาคกลางใกล้กับแนวชายฝั่งจะมีฝนในช่วงประมาณศูนย์นาฬิกาจนถึงช่วงเช้าเป็นฝนตกปล่อยและฝนหนักสลับเบาได้วันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมช่วงบ่ายภาคกลางจะมีฝนที่นครสวรรค์โดยเฉพาะก้าวเลี้ยวบรรพตพิสัยหนองบัวชุมแสง ส่วนภาคกลางฝั่งตะวันตกอำเภอทองผาภูมิไทรโยคบ่อพลอยห้วยกระเจ้า ยังมีโอกาสเกิดฝนขึ้นได้พระนครศรีอยุธยาลพบุรีสระบุรีราชบุรีนครปฐมวันที่ ยี่สิบแปด ช่วงเย็นจนถึงค่ำยังมีฝนเล็กน้อยจนถึงปานกลางกระจายตัวและสุพรรณบุรีอาจมีฝนตกหนักจนถึงชัยนาทพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีและชัยนาทส่วนใหญ่จะได้น้ำฝนน้อยวันพรุ่งนี้ยังมีฝนตกต่อเนื่องค่ะถึงแม้ว่าฝนจะไม่หนักแต่ตกติดต่อกันหลายชั่วโมงก็ได้น้ำฝนเช่นกันค่ะ
ภาคกลางในวันที่ ยี่สิบแปด ฝนจะตกหนักไปจนถึงช่วงค่ำคืนประมาณศูนย์นาฬิกา โดยฝนจะเคลื่อนตัวมาปกคลุมใกล้กับแนวชายฝั่งส่วนใหญ่จะตกในช่วงศูนย์นาฬิกาจนถึงเช้าของทุกๆวัน พระนครศรีอยุธยาสุพรรณบุรีนครปฐม กรุงเทพมหานครและปริมณฑล สระบุรีอ่างทอง ภาคตะวันออก ช่วงค่ำประมาณ สิบเก้านาฬิกาจะมีฝนที่จังหวัดปราจีนบุรีและสระแก้ว อำเภอเมืองสระแก้ว ส่วนปราจีนบุรี อำเภอประจันตคาม อำเภอกบินทร์บุรี อำเภอนาดี ช่วงดึกประมาณ ยี่สิบนาฬิกาไปจนถึงช่วงศูนย์นาฬิกาจะมีฝนเกิดขึ้นบริเวณปราจีนบุรีและสระแก้วหลังจากนั้นตั้งแต่หนึ่งนาฬิกาเป็นต้นไปบริเวณจังหวัดชลบุรีใกล้กับแนวชายฝั่ง อำเภอเมืองศรีราชาบางละมุงสัตหีบ จังหวัดระยอง อำเภอบ้านค่าย อำเภอเมืองระยอง อำเภอแกลง จังหวัดจันทบุรี อำเภอนายายอาม แหลมสิงห์ อำเภอเมืองจันทบุรี อำเภอขลุง จังหวัดตราดใกล้กับแนวชายฝั่งเกาะช้างเกาะกูด อำเภอเมืองตราด อำเภอแหลมงอบ และอำเภอเขาสมิง ส่วนที่คลองใหญ่จะมีฝนเล็กน้อย ช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมใกล้กับแนวชายฝั่งมีฝนบางเบา เข้าสู่ช่วงประมาณ สิบสี่นาฬิกาเป็นต้นไป บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรีจะเหลือฝนด้านหน้าเทือกเขา จังหวัดระยองจะมีฝนที่อำเภอวังจันทร์ อำเภอแกลง อำเภอเขาชะเมา จังหวัดจันทบุรีจะมีฝนเล็กน้อยที่สอยดาว โป่งน้ำร้อน ส่วนจังหวัดตราดฝนเริ่มลดน้อยลงในวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม ช่วงเช้าเช้าของวันที่ ยี่สิบเก้า ฝนจะกลับมาตกหนักใหม่ ที่ชลบุรีคือพัทยาสัตหีบ ระยอง ใกล้กับแนวชายฝั่งบ้านค่าย อำเภอเมืองระยอง อำเภอแกลง บ้านเพ จันทบุรี อำเภอนายายอาม แก่งหางแมว ท่าใหม่ แหลมสิงห์ อำเภอขลุง อำเภอเมืองจันทบุรี จังหวัดตราด อำเภอแหลมงอบ อำเภอเมืองตราด อำเภอเขาสมิง อำเภอเกาะช้างและเกาะกูด รวมทั้งอำเภอคลองใหญ่จะเป็นฝนเล็กน้อยจนถึงปานกลาง ระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบเก้า พฤษภาคมค่ะ ส่วนภาคใต้ปริมาณฝนค่ำคืนวันนี้ฝนค่อนข้างน้อยเพราะลมตะวันตกเฉียงใต้พัดไปเลี้ยงหย่อมความกดอากาศต่ำ เข้าสู่วันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมช่วงสายๆจะมีความชื้นปกคลุมที่เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์เป็นฝนบางเบา เข้าสู่ช่วงบ่ายของวันที่ ยี่สิบแปด ฝนจะตกได้บางแห่งเป็นฝนเล็กน้อยเท่านั้น ที่ปัตตานียะลานราธิวาสและสงขลาเป็นฝนบางเบา ส่วนตอนบนของภาคใต้ฝนจะลดลงในวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม จนถึงช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมค่ะ หย่อมความกดอากาศต่ำณวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมจะเคลื่อนเข้าเรียบชายฝั่งประเทศบังกลาเทศ คาดว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งในวันที่ สามสิบ พฤษภาคม ส่วนวันที่ สามสิบ พฤษภาคมฝนจะตกหนักด้านหน้าเทือกเขาได้แก่จังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ ตาก สุโขทัย ลำพูน ลำปาง ภาคกลาง นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท กาญจนบุรี
ภาคเหนือตอนล่างพิษณุโลกตากกำแพงเพชร วันที่ สามสิบ ฝนยังคงตกหนักที่ภาคเหนือตอนล่างพิษณุโลกกำแพงเพชรพิจิตรและเพชรบูรณ์ วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝนจะฉ่ำปกคลุมบริเวณดังกล่าวค่ะแนวโน้มปริมาณฝนที่เกิดขึ้นในแต่ละภาคยังคงมีโอกาสเกิดขึ้นได้เกือบทุกภาคเลยค่ะ แต่หลังจากนี้วันที่หนึ่งมิถุนายนเป็นต้นไปปริมาณฝนจะเริ่มบางเบาลงเพราะร่องมรสุมจะสวิงขึ้นไปปกคลุมบริเวณสปป.ลาวตอนบนเวียดนามตอนบนและจะเคลื่อนขึ้นไปปกคลุมประเทศจีนอีกตามลำดับค่ะช่วงต้นเดือน หนึ่งถึงห้า มิถุนายนฝนน้อยเข้าสู่วันที่หกสัญญาณฝนเริ่มมาหย่อมความกดอากาศต่ำจะเริ่มก่อตัวบริเวณทะเลจีนใต้ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการได้รับน้ำฝนในรอบนี้และรอบหน้าก่อนที่จะหว่านไถ ศึกษาข้อมูลปริมาณฝนกันอย่างใกล้ชิดค่ะสัปดาห์วันที่หนึ่งถึงวันที่หกมิถุนายนปริมาณฝนโดยรวมจะอยู่ในเขตในวันที่หนึ่งถึงวันที่ห้ามิถุนายนปริมาณฝนจะอยู่ในเกณฑ์เล็กน้อยร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ตั้งแต่วันที่หกพฤษภาคมไปจนถึงเก้าพฤษภาคมลมตะวันตกเฉียงใต้ จะพัดแรงและเข้ามาปกคลุมประเทศไทยอีกครั้งฝนจะตกหนักต่อเนื่องจนถึงวันที่สิบพฤษภาคมค่ะ
แมวสุขสันต์ทันข่าวขอขอบคุณแฟนข่าวทุกท่านที่ติดตามรับชมพยากรณ์อากาศกับแมวสุขสันต์ทันข่าววันนี้ขอลาพี่น้องไปก่อนขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะสวัสดีค่ะ